มันมีพลังงานอะในห้องเนี้ย
ในห้องนั้นไม่มีพลังงานอยู่อะครับ เออนี่ขนลุก
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
ไอ้กดวาร์ปยังแหลกเลยมันไปแล้วหนาวะไอ้สัตว์เริ่มไม่ไหวนะ
กรุณาพูดเรื่องที่ต้องการใช้บริการ
อยากคุยกับพนักงาน
ตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณลูกค้าให้แล้วนะคะ ไม่พบปัญหาการใช้งานค่ะ ไม่พบปัญหา ไม่พบปัญหา ไม่พบปัญหา
ส
สวัสดีครับคุณวิรพลครับ
วัสดีครับผม
อันนี้ตัวเพจเนี่ยตามชื่อ Wi-Fi เลยหรือเปล่าครับผม
ใช่ครับผม
ติดตามอยู่นะครับผมติดตามอยู่นะครับผม
อ้าวชิบหายเกมเนี้ยเดี๋ยวเสือกเน็ตไม่แหลกนี่กูจะหามากเลยนะเล่นได้นะ เฮ้ยกูไปวะ กูดูดโคตรสวยอะ คุณต่องเล่นดีมากจริงเหรอเฮ้ยไอ้2-0เกินไปปะเนี่ยของจริงปะเนี่ยตอง คุณสองชัยบอกว่า1-1ป้าอ่อนครับผมไม่เก่งนะพี่เหรอครับ
มันไม่มีอะไรดีเลยชีวิตกูเนี่ย
ไอ้เน็ตก็อะไรก็ไม่รู้สูงโคตรรำคาญเลย โอ้ยเน็ตแม่งอะไรวะ เจ้าคนน่ารำคาญเลยว่ะ ไม่มาผมเลยโอ้ยสัตว์เอ้ย เน็ตแม่งเป็นอะไรวะแป๊บหนึ่งนะ กดวาร์ปยังแหลกเลยมันเป็นแล้วหนาวะไอสัตว์เริ่มไม่ไหวนะ
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์ bad bad กูมีกัญชาอยู่เต็ม backpack
กรุณาพูดเรื่องที่ต้องการใช้บริการ
อยากคุยกับพนักงาน
ตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณลูกค้าให้แล้วนะคะ ไม่พบปัญหาการใช้งานค่ะ ไม่พบปัญหา ไม่พบปัญหา ไม่พบปัญหา
ไม่พบปัญหาการใช้งาน
สวัสดีค่ะพัสรารับสายเป็นเกียรติที่จะดูแลค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ปอซ่าค่ะ ต้องการให้ดูแลด้านไหนคะ
ปอซ่าเหรอครับ
อะไรนะคะ
ชื่อปอซ่าเหรอครับ
ปอพัสรา
อ๋อประภัสราอ๋อโอเคครับ
ตอนนี้ใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้เหรอคะ หรือว่าใช้งานได้แต่ว่า
คือ
speed ต่ำ
ผมรู้สึกว่า speed ที่มันมา มันมีความแบบว่าจึ๊กจักจึ๊กจักผมบ่นทุกวันผมทนทรมานมาจะเดือนแล้วผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมต้องปฏิวัติมันแล้วแหละ
หมายถึงว่ามันไม่ต่อเนื่องเหรอคะ
มันไม่ต่อเนื่องครับมันอยู่ดีผมก็หายตัวได้แบบอยู่ดีผมอยู่ตรงเนี้ยแล้วอยู่ดีผมก็หายไปอีกที่อ่ะผมหายไปอีกที่แล้วผมก็งงว่าเฮ้ยฉันมาตรงนี้ได้ยังไงวะอะไรเงี้ยฉันมาได้ยังไงเนี่ยฉันไปอยู่กลางดงตีนซะแล้วฉันก็ตายไป อย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
แล้วเครื่องอื่นเวลารับในส่วนของตัว Wi-Fi ที่บ้านเป็นเหมือนกันไหมคะ
คือเน็ต Wi-Fi มันจะมีความเร็วแบบเหมือนเฟอร์รารี่ มันเร็วมากนะแต่มันจะแบบค้างวาร์ปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ว่าเน็ตมือถืออ่ะมันจะต่อเนื่องกว่าแต่มันจะเหมือนรถคูโบต้าจะช้าผมรู้สึกว่าผมกดแล้วมันไปช้าเหมือนรถอีแตนอะไปช้ากว่าแต่ว่าเสถียรกว่าแต่ว่ามันช้าผมก็เลยจะชอบ Wi-Fi เพราะมันแบบเฟอร์รารี่ไงเราก็ต้องนั่งเฟอร์รารี่ แต่ว่าแบบมันช้า ผมชอบ Wi-Fi แต่มัน warp มันชอบ warp มันชอบแบบหายหายอะไรเงี้ย ผมเลยไม่ต้องการ Ferrari แต่ผมต้องการแบบ Toyota Fortuner
เดี๋ยวตรงนี้ภาษาขออนุญาตโอนสายให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลโดยตรงให้นะคะถือสายรอสักครู่นะคะท่าน
ครับผม ครับผม ได้ครับคุณประภัสรา
สวัสดีครับคุณวิรพลครับ
สวัสดีครับผม
เห็นเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าที่แจ้งว่าพบปัญหาการใช้งานและเน็ตสะดุด
ตอนช่วงเนี้ยมันรู้สึกว่ามันจะหนักข้อเพิ่มขึ้นแหละ แบบว่าเล่นยากอะครับ ผมไม่มีความสุขในการเล่นอะผมอยากจะรู้ว่า จะแบบบริการลูกค้ายังไง ให้เรามีความสุขในการใช้อินเทอร์เน็ตในการท่องโลกไซเบอร์ครับผม
ตอนนี้คุณผู้ชายใช้เป็นในส่วนของการไลฟ์สดด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม แล้วก็เล่นเกม คือเล่นเกมอะแล้วให้คนดูเขาดูเราอะไรเงี้ยครับผม คือตอนนี้ผมอยากได้อะไรเบื้องต้นก็คือการเปลี่ยนเราเตอร์
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเราเตอร์ใช่ไหมครับผม
ใช่ผมไม่รู้อะไรผมโทษเราเตอร์ไว้ก่อนเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เปลี่ยนมันเหมือนจะดีขึ้น
ก็เดี๋ยวถ้ายังไงตอนนี้เดี๋ยวผมดำเนินการแจ้งเสีย
ประสานงาน เปลี่ยนเราเตอร์
ได้ครับ
ครับผม
อันนี้ตัวเพจเนี่ยตามชื่อ Wi-Fi เลยหรือเปล่าครับผม
ใช่ครับผม
ติดตามอยู่นะครับผมติดตามอยู่นะครับผม
อ้าว ชิบหาย
ครับผมผมก็เห็นช่องคุณเห็นอะไร stream เรื่อยๆอยู่
อ๋อครับผมนี่
ครับผม
คุณประภัสราไปแล้วใช่ไหมครับ คุณประภัสรามีแฟนหรือยังครับ ผมอยากรู้
ตัวนี้ผมไม่ทราบ
ตอบไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
ไม่ทราบไม่ทราบ
เราเคยจีบ
ไม่ค่อยได้สุงสิงอะไรพวกนี้
เราไม่เคยจีบเขาใช่ไหมเราไม่รู้จักเขาใช่ไหมเรามีแฟนหรือยังครับเรามีแฟนปะ
ครับผม อ๋อมีภรรยามีลูกแล้วครับ
อ๋อมีภรรยาด้วยโอ้ครับผมขอให้รักกันนานๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวรอการติดต่อกลับอีกทีภายใน24 ชั่วโมงนะครับผม
ได้ครับผม เจอกันครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากครับ ครับผม <laughs> จบแล้วไอสัตว์แพ้มา ผมจะเปลี่ยนเราเตอร์ ไม่ขออะไรมากหรอก รู้มากนะ รู้มากจริงๆนะ คนโทรเนี่ยคุณพนักงานนะครับ ผมรู้คุณแอบดูผมใช่ไหม คุณดูหน้าผมนะ คุณอะไรนะ คุณปอซ่า เอ้ยไม่ใช่คุณปอซ่า คนผู้หญิง ชื่อคุณอัครเดชหรือเปล่านะ คุณอัครเดช ผมเรียกคุณว่าคุณอัครเดช คุณนั่งดูนะว่าผมอ่ะไม่ได้มโนนะ คุณดูนะ ปิงผมไม่ขึ้น แล้วเวลาผมบ่นว่าแหลกอ่ะ ผมจะโดนพวกเกรียนด่าว่า เอ้ยปิงไม่ขึ้นมันแหลก คุณนั่งดูนะ คุณดูเกมนี้ ผมรู้ว่าคุณจะแอบดู แอบดูอยู่ที่ไม่มีเวลาทำงานแล้วนะ เราจะแอบดูคุณพรชัย คุณบุญรอด บุญรอดอ่ะคุณบุญรอด คุณดูผมนะครับ คุณดูเกมนี้นะ ว่าผมจะแบบผมจะร้องให้ฟัง ผมแหลกปุ๊บหนึ่งคุณใช้ไหวพริบของคุณดูแบบปุ๊บ เฮ้ย มันแหลกจริงว่ะ คุณดูนะครับ คุณดูนะ คุณดูนะครับ เกมนี้เราจะเล่นเพื่อ นะครับ ผมจะพิสูจน์เน็ต ให้ดูนะครับ แล้วจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ สวัสดีครับ คุณต๋อง คุณอัครเดช คุณนั่งดูนะ ผมไม่ได้ตอแหลนะ ถ้าผมแสดงสีหน้าว่า นี่คือแหลกนะครับ คุณอาจจะฟังเสียงผมไม่ได้ เพราะว่าคุณอยู่ในเวลาทำงาน คุณมองหน้าผม ถ้าผมทำหน้าอย่างนี้ คือ lag นะครับรู้กันนะตอนนี้คุณอาจจะฟังผมได้ บอกปอซ่ามาดูด้วยนะบอกปอซ่าพรประภาพวกมึงนี่เล่นแต่ตัวที่กูเกลียดนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอาต่อง offlane เฮ้ยเดี๋ยวมึงเลือกตัวอะไรกันอะเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวเสือกเน็ตไม่ lag นี่กูจะหามากเลยนะเกมเนี้ยไดคอมทั้งทีมนะไอ้ต่องเนี่ย rank Plat เรียงจากซ้ายนะครับคอมได Plat คอมนะครับขวามือนี่คอนคนเดียว45ดาวต่องนี่ไม่นับคอนจริงนะเม็ดเขียวนั่นคือภาพลวงตานะครับนั่นเม็ดเขียวไม่ใช่ความเก่งแต่คือความเล่นเยอะนั่นคือฝีนะครับคนอื่นคือความเก่งแต่นี่คือฝีนะอย่าคิดว่าเม็ดเขียวอะไรแบบเฮ้ยไอ้แบบมึงดูไว้เลยแบบว่าเฮ้ยนี่กูเจอแบบกูเจอโอเมก้าแบบเม็ดเขียวไอ้ไม่ใช่อะไรเม็ดเขียวคือภาพลวงตาแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวตาย ซิลนะครับผมเดี๋ยวเรามา test เน็ตนะครับ สรุปว่าเน็ตตอนนี้นะครับเขียวอือเลยนะครับเน็ตซิลเป็นตัวที่ฟาร์มไวมากๆนะครับผมฟาร์มเสร็จเนี่ยเวลผมเห็นนะ สวยแล้วหมีแม่งเคลียร์
เออโอ้โหยิงแม่นมากเลยผม
เฮ้ยต่องมาเติมว่ะต่องมาเติมว่ะเย็นแค่เฮ้ยเกินไป เมื่อกี้ผมมีความหน่วงหน่วงนิดนึงนะแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนตองตอดมันดิมึงกลัวอะไรอ่ะตอดมันดิเลือดเยอะแยะเล่นรอดิตอดรอเร็วๆตอดรอตอดรอเอาให้มันเจ็บเอาให้มันเจ็บ เอามันเจ็บเอามันเจ็บบวกไปกูอยู่ใกล้ๆไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ใกล้ๆตีไปตีไปตีไป เฮ้ยถอยถอยถอยแม่งไม่เจ็บว่ะ เอาตัวนี้ดิเอาตัวนี้ เอามังกรเล็กเอามังกรเล็กแล้วไป บนถอยนะครับบนถอยนะ ลากลากลาก แก๊กเดินไปเสร็จแล้วดึงฟ้าผมออกมา ดึงฟ้าผมออกมาเดี๋ยวผมแบลฟ้ามัน สวยครับไม่แหลกด้วยนะไอเน็ตกูยังไม่แหลกนะตอนนี้ผมจะไม่ตอแหลใดๆนะ ของมังกรได้นะเฮ้ยมันอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยปล่อยมันออกมาฟ้าได้ยังไงกันโอ้โหพระเจ้า ไอ้อ้อมมาได้ไงอ่ะ เอาอย่างนี้ก็เล่นดิอย่างนี้เล่นดิยิงดิมึงเล็งนานจังวะเออยิงดิ มังกรเลยมังกรเลยมังกรเลย สองสกิดแดงออกมาด้วยนะ มังกรเลยครับมังกรหน่อยช่วยหน่อยครับ แดงมันได้นะแดงมันได้นะน่าจะมีนะ รับผมหน่อย ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ใจนี่เอาแค่คลิปเล็กพอ
เฮ้ยมีคนโทรมา
พอแล้วพอแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> เน็ตกูยังไม่แหลกเลยกูยังชอบเลย <laughs> เน็ตกูยังไม่แหลกเลยเออเน็ตกูยังไม่แหลกเลยอ่ะกูก็ชอบเลย เหมือนกูจะไปหาหมอแล้วกูไม่ป่วยอ่ะ โอ้ยนี่แม่งยกกูอ่ะ ตายหมด แต่ได้ป่านไม่เป็นไรครับไป เดี๋ยวรอเล่นได้นะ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  เฮ้ยกูไปวะ กูดูดโคตรสวยอะ โอ้ยสแต็กไม่มี เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย ไม่แลกเลยอะทำไมเน็ตมันดีอย่างนี้วะเกินไปจริงๆ ไปเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยใบอุ้ยใบได้ ถ้ามันเลือดน้อยแล้วก็ปล่อยแม่งเลย เออสวยครับ โอ้โหเฮ้ยลุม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  ของออกไป มาไอสัตว์ แค่โคตรถึกไอ้ต่องตายปะเนี่ย ไม่แหลกเลยอ่ะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเป็นไปได้ไงกันเนี่ยฮะเพียงแค่เราโทรแจ้งทีเดียวโอ้เจ็บเจ็บ คิกซี่นี่แบบโชคดีนะแบบกวนตีนมากเลยมาจังหวะที่แบบไม่เหลืออะไรบ่อย ต้องโดนแบบต้องโดนบ้างแล้ว น่าจะไม่รอดแล้วรอบเนี้ยน่าจะรอดยากครับน่ารอดยากถ้าผมไม่โดนเปิดก่อนนะเฮ้ยมันอยู่ล่างว่ะเอาตีกลางได้ตีกลางได้โล่ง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  สวยครับไป ไม่แลกเลยอะครับไม่มีความแลกอะไรเลยอะสุดจัดประหลัดขิก พี่ยังชอบตอนพนักงานนั่งบอกเลยว่าเออชื่อ Wi-Fi อะไรนะเดียวกันเลยชื่อช่องหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปเล่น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 ถมเลยถมเลยถมเลยมามามามันอยู่แค่สองคนเลยสองเลยสองจริง สองจริง โอเคหมดหมดหมด ไบอยู่ล่างไบอยู่ล่างไบอยู่ล่าง สวยครับสวยครับเอาให้ได้รอบนี้เราต้องได้เดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางนะเบลสูไปดู คุณต่องเล่นดีมากจริงเหรอเฮ้ยไอ้ 2-0เกินไปปะเนี่ย ของจริงปะเนี่ยต่อง มึงตบเวเลสเหรอ ธรรมดาเนี่ยเห็นป่ะคุณอัครเดช ถ้าเน็ตคุณไม่กระตุกนะผมเล่นโคตรโหดอ่ะ ผมเล่นเกมที่แล้วคุณคิดดูพอผมเล่นผมไม่กระตุกอ่ะมา มัน ulti แล้วนะตัวใหม่ ulti แล้วเดี๋ยวเล่นเลย มีหน่วงนะ <laughs> ไอ้เมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้ผมอาจจะโดนอะไร slow ก็ได้ผมไม่รู้ว่าหน่วงที่เน็ตหรือ slow น่าจะเป็น slow มีความแบบ warp บางจังหวะนะอาจจะเป็นที่มือถือผมเหรอผมใช้ iPhone 8 Plus นะครับผม อยากเล่นค่อยทันนะครับไดคอมคอนนะครับผม ไดคอมคอนไดก็เล่นได้นะ ดึงสวยจัด โอ้45 ดาวสุดยอดเลยแม่งไม่ผิดหวังที่กูแบบ หวังมึงเลยไอ้ต่องตายยัง เฮ้ยเกินไป ตัดลงตัดเลือดมา เฮ้ย ต่องของจริงปะเนี่ยใครเล่นให้ปะเนี่ย มาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิดูเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมคุณอัครเดชคุณเห็นยังเฮ้ยมึงเห็นเปล่าเห็นผมเปล่าเห็นผม warp ไหมเห็นไหมเห็นผมไหม ทุกคนเห็นผม warp ป่ะ โอ้หน้าโดดมากเลยแต่กลัวออกไม่ได้กลัวมันตายเลยออกไม่ได้เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นทุกคนเห็นผม warp ไหม คือผมเป็นคนเล่นผมยิ่งรู้ชัดนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนดูจะดูออกหรือเปล่า เห็นป่ะ คุณดูไว้คุณอัครเดชมันมาแล้ว คุณ มันมาแล้วรอก่อนเลย หรือว่าแบบพอมันเห็นคนเยอะมันเน็ตมันไม่ไหวเหรอเฮ้ยนี่ ผมลากออกนานแล้วนะครับเพิ่งออกนะครับสาบานด้วยเกียรติเลยครับเน็ตดีว่าดีเน็ตกากว่ากากนะผมลากออกจากพุ่มมันแล้วมันเพิ่งออกด้วย เริ่มมาแล้วครับจังหวะเริ่มมาแล้วมาครับ test เน็ตครับใช้ความเร็วนิ้ว หลบครับยังมีความเร็วที่ speed ที่ดีเดินมาครับด้วยความเร็วยึกยักซ้ายขวาล่าหลังซ้ายขวาโยก หลบไปหนึ่งทีครับเฮ้ย กด item มีตึกตักน่าจะเป็นที่มือถือเอาคองเอาคองเอาคองเดี๋ยวแพ้ เฮ้ยมันเริ่มถึงแล้วมันเริ่มถึงปามีดไม่เข้าเลยเอาคองเลยครับ เนี่ยสั่งรวมด้วย มึงไม่ต้องดึงก็ได้ปะ <laughs> ไม่ได้แรงอะไรเลยดึงไหมวะเออ ดันไปดันไปตองดันไปครับ
ปล่อยมังกรตรงไหนครับ
ปล่อยมังกรบนล่างอันไหนก็ได้ครับปล่อยตอนไหนก็ได้ อย่าไปปล่อยหน้าป้อมอ่ะปล่อยกลางๆก็ได้ แล้วเลี้ยงมันไปเรื่อยเว้ยปล่อยพร้อมคลิปเออ แล้วก็เลี้ยงแล้วก็ตัดรอ ดันคลิปขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละ อ้าวฟรีว่ะฟรีว่ะฟรีว่ะ ฟรีว่ะฟรีว่ะฟรีว่ะ ไล่มันเลย เนี่ยโคตรนิ่มอ่ะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เฮ้ยดูดสวยดูดสวยดูดสวย จบได้นะเมื่อกี้ เอาเรียบร้อยดิ ก็มาดิครับก็มาดิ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  เฮ้ย warp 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 โอเคจบ เดี๋ยวเกมหน้าเล่นนาคอสมันจะได้รู้ เอาไหมครับเกมนี้อ่ะเฮ้ยเห็นมีดผมค้างป่ะเห็นมีดผมค้างป่ะเห็นมีดผมค้างไหมครับ เห็นมีดผมค้างป่ะ ยอด เห็นมีดผมค้างไหม
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย